สวัสดีค่ะ กินไปไทยหรั่งกับ yainang ค่ะ วันนี้ <laughs> yainang มีขนมจีนตีนไก่ค่ะ กับลูกชิ้นปลา หายหน้าไป2 วันคิดถึงคิดถึงนะคะ คิดถึงทุกคนขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะ นะคะ ที่บอกว่าชมว่ายายเก่งทำอาหารเก่ง <laughs> ก็จำเป็นต้องเก่งค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเองทุกอย่างทำกินเองทุกอย่างนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็คือซื้อเขาก็แค่พวกเนื้อหมูพวกผักอย่างนี้นะคะ นอกนั้นต้องประกอบเอาอาหารนะคะ ต้องทำเอง ค่ะ นั่นแหละค่ะ ก็มากินกันเนาะขี้เกียจพูดมากเดี๋ยวมันจะเย็น <laughs> ค่ะ เดี๋ยวกินกันไปคุยกันไปเนาะเดี๋ยวชิมก่อน เผ็ดอีกแล้ว ทั้งเผ็ดทั้ง โอ้ยนัว อร่อยค่ะเมนูเนี้ยยายไม่ได้กินนานแล้วค่ะเนี่ย นานมากแล้ว อร่อยค่ะ อย่าลืมบอกมีผักกระเฉดผักชีลาว มีทุกผักค่ะ อร่อย อร่อยลูกชิ้นปลาเผ็ดพอดีค่ะ ยายก็มีหยวกกล้วยด้วยนะวันนี้โชคดีโชคดีไปได้มา แต่ที่โชคดีที่สุดก็คือ นี่ค่ะ ผักกระเฉดแถวบ้านยายไม่มี ยายต้องไปอีกเมืองหนึ่งเพิ่งจะได้มานั่นแหละค่ะ มันเข้ากันเข้ากันเนาะขนมจีนอะกับผักกระเฉดเนี่ยถั่วงอกอะไรมีหมดเลยค่ะเนี่ย แตงถั่วหมัก radish ค่ะกำลังดัง ต้องขอบคุณยานีเขานะคะ เพราะว่า ส่วนมากจะไม่ค่อยมีคนรู้ค่ะ ว่าจะกินกับอะไรได้ นึกว่าเอามากินแต่กับอาหารเดนมาร์ก ที่ไหนได้มากินกับอาหารไทยเราเข้ากันเข้ากันค่ะ มีคนถามได้มาว่า เขาคืออะไร เขาอยู่ในตระกูลของหัวไชเท้านะคะ แต่เขาจะเป็นลูกเล็กๆกลมๆค่ะนะคะ ถ้าใครดูยายนีแล้วจะรู้ว่าจะเป็นลูกเล็กๆกลมๆนะคะ นั่นแหละค่ะ อร่อยค่ะ เข้ากับของไทยอาหารไทย ได้ดีดีค่ะ ขอบคุณแกมากๆเลยที่แกพากิน อยากกินเป็นก็เพราะแกนะคะ เพราะยายนี ถั่ว <laughs> ถั่วเดนมาร์กค่ะ ใหญ่ๆ แต่เขาก็กรอบหวานดีค่ะ ฟินฟิน <laughs> เสร็จแล้วก็จะมีนี่ค่ะ ของโปรดทุกคนนะคะ ไม่รู้จะใช้มือใช้ช้อนใช้ส้อมดี <laughs> ตีนไก่กับตีนไก่อยากกินเรื่องคิดถึง เดี๋ยวยายจะทำคลิปก๋วยเตี๋ยวตีนไก่ตุ๋นให้กินอีกนะคะ คราวนี้อยากจะบอกสูตรว่าทำยังไงไปด้วยเนาะ อาทิตย์หน้านะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้กินไปแล้ว <laughs> นุ่มๆค่ะ <laughs> ยายเคี่ยวซะนุ่มเลยอะเคี่ยวเขาซะจนนุ่มเลยอะ เลิศมาก โอ้ย ทำไมมันอร่อยอย่างนี้ คราวหน้าเนี่ยต้องซื้อเส้นขนมจีนแท้ๆแล้วเนี่ย เจอเส้นนี้เข้าไป <laughs> กินกับผักชีลาว หอมหินหิน <laughs> หอมเลยหอม เนี่ยคิดถึงบ้าน ยายต้มใส่ปลาทูนะคะ แล้วก็ อะไรล่ะ ปลากระป๋อง เพราะว่าเมื่อ 20 ปีก่อนยายมาอยู่อ่ะ เขาไม่มีปลาทูไม่มีปลาอะไรค่ะ นอกจากปลากระป๋องแล้วก็ปลาทูน่า พวกยายๆที่มาอยู่ที่เนี่ยกันสมัยก่อนนะคะ ก็จะต้มใส่มาม่าเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ก็จะต้มปลากระป๋องค่ะ ใช้ปลากระป๋องแทน ก็เป็นอะไรที่อร่อยค่ะ รสชาติก็จะอร่อยนัวดี อร่อยมากค่ะ แล้วสีสันด้วยค่ะ สีสันเขาก็จะสวย ลองกินกับหัวปี ฝาดๆนะคะ หัวปีรสชาติก็จะฝาดๆเนาะ อร่อยอ่ะ ตีนไก่เนาะ ยายกินหมดนี่ก็โปเกมอนเหมือนเดิมค่ะ วิ่งตามโปเกมอน <laughs> อร่อยค่ะ <laughs> นัวนัวปลากระป๋องค่ะ นัวมาก <laughs> ร่ำรวยทุกคนค่ะ